วิปติปฏิภาหายะ สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายะปริตังพรูทะมังคลัง วิปติปฏิภาหายะ สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายะ ปริตังพรูทะมังคลัง วิปติปฏิภาหายะ สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรควินาสายะปริตังพรูทะมังครัง
ยะถาวาริวหาปูลาปริปูเรนติ สาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุยหังคิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนะละโสยถา มณิโชติละโสยถา
อายุโทภละโทเทียโลวันโทปฏิภาณโทสุขัสสทาตาเมธาเวสุขังสุอธิคาชติอายุงทัตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโททีคายุยัสวาโหติยาทยาทุปปาชติ ติ
อันนมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมการังกโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพังอปราทัง ธรรมะธรรมีพันติ อุกาสะทวา ตะเย นะกตัง สัพพัง อปราทัง ธรรมะธรรมีพันติ อุกาสะ ธรรม มิพันเต ถ้าข้าพระพุทธเจ้า ได้เคยคิดประมาทพลาดพลั้งต่อพระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดี ในชาติปัจจุบันนี้ก็ดีและในชาติที่เป็นอดีตก็ดี ด้วยเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีหรือทำไปด้วยการรู้เท่าไม่ถึงการก็ดี ขอองค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้โปรดอดโทษให้แก่ข้าพระพุทธเจ้านับตั้งแต่บัดนี้ไปจนกว่าจะเข้าพระนิพพาน
มริสังราชาตตระโทเวสาสติคันธพานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุทธาวิตัสสะภโวธรรมานามหปลาทิมันโตทุติมันโต วันวันโตยสัตถิโนโมธรรมานาทังสุ ทักขินันยริสังราชาวิรุณโหตัปสาสติกุมพันธานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุทธาวิตัสสะภโวธรรมานามหปลาทิมันโตทุติมันโต วันวันโตยสัตถิโนโมธรรมานาทังสุ วัชิมัญริสังราชาวิรูปโคเวสาสตินาคานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุทธาวิตัสสะภโวธรรมานามหปลาทิมันโตทุติมันโต วันวันโตยสติโนโมธรรมานาทังสุ อุตรังริสังราชากุเวโรตัปสาสติยคานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุทธาวิตัสสะภโวธรรมานามหปลาทิมันโตทุติมันโต วันวันโตยสติโนโมธรรมานาทังสุ ปุริมาริสังทัตละโททักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปโคกุเวโรตรังดิสัง จัตตารโอติมหาราชาสมันตาจตุโลติสาทัทัลลมานาทังสุ สักขีกามิจรูปีคิริสิขราตติจันตริเควิมาเนย ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคหเนเคหวทุมิเขเตีย ภุมาชายันตุเทวาชละทละวิสมิยกะกันทพนาคา จิทันตาสันติเกยังมุนิวระวาจนังสาธุเมสุนันตุ ธรรมสวะในกาโลยัมภทันตาธรรมสวะในกาโล ยัมภทันตาธรรมสวะในกาโล ยัมภทันตา โยโสภะคะวะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ มยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆัง อิเมหิสการิหิยะถาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิระปรินิพพุโต ปิ ปัจฉิมาชนตานุกัมปมานัสสา อิเบสการเรทุกตะปนาการภูเตปริคันหาตุ อัมหากังดีครตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
ต่อนี้ไปบรรดาญาโยมพุทธบริษัทหลายตั้งใจสมาทานศีลแปด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
พรหมจริยาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาพรหมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวร
ตอนนี้ไปขอญาติโยมทั้งหมดตั้งใจสมาทานกรรมฐาน อันนั้นไม่ยังพุทธัสสะภะคะวะโตภุพพาคณมการังกโรมาเส
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมาหังภะคะวา
อิมาหังภะคะวา
อัตตภาวัง
อัตตภาวัง
อุมหากัง
อุมหากัง
ปริจัตสามิ
ปริจัตสามิ
ข้าแต่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าแต่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบกาย
ขอมอบกาย
ถวายชีวิต
ถวายชีวิต
แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขออาราธนาบารมี
ขออาราธนาบารมี
พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย
และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
สืบสืบกันมา
สืบสืบกันมา
มีหลวงพ่อปานวัดบานมงโคเป็นที่สุด
มีหลวงพ่อปานวัดบางโพเป็นที่สุด
ขอได้โปรดยกจิตของข้าพเจ้า
ขอได้โปรดยกจิตของข้าพเจ้า
ขึ้นสู่ภาวะพระกรรมฐาน
ขึ้นสู่ภาวะพระกรรมฐาน
ทั้งสี่สิบทัศ
ทั้งสี่สิบทัศ
พระปีติทั้งห้า
พระปีติทั้งห้า
และวิปัสสนาญาณทั้งเก้า
และวิปัสสนาญาณทั้งเก้า
ขอพระกรรมฐานทั้งสี่สิบทัศ
ขอพระกรรมฐานทั้งสี่สิบทัศ
พระปีติทั้งห้า
พระปีติทั้งห้า
และวิปัสสนาญาณทั้งเก้า
และวิปัสสนาญาณทั้งเก้า
จงมาบังเกิดปรากฏ
จงมาบังเกิดปรากฏ
ในกายทวาร
ในกายทวาร
ในวจีทวาร
ในวจีทวาร
ในมโนทวาร
ในมโนทวาร
ของข้าพระพุทธเจ้า
ของข้าพระพุทธเจ้า
ณ การบัดเดี๋ยวนี้เถิด
ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด
ขอได้โปรดยกจิตของข้าพเจ้า
ขอได้โปรดยกจิตของข้าพเจ้า
ขึ้นสู่ภาวะแห่งเมฆจิต
ขึ้นสู่ภา
สามารถกำหนดจิต รู้ภาวะการต่างๆ ทั้งเหตุผล อดีต อนาคต และปัจจุบัน ได้ทุกขณะจิต ที่ปรารถนาจะรู้ เมื่อรู้แล้ว ขอเห็นภาพนั้น ได้ชัดเจนแจ่มใส และพยากรณ์ได้ ตามความเป็นจริงทุกประการ เหตุใดที่จะพึงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าได้รู้เหตุนั้น ได้โดยไม่ต้องกำหนดจิต แม้แต่ประการใดณ กาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด
ตอนนี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจอุทิศส่วนกุศล อีทางปุญญาพลัง ผลบุญใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญแล้วณโอกาสนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่เคยล่วงเกินมาแล้ว ในชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโมทนา ส่วนกุศลนี้ ขอจงอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่วันนี้ ตราบเท่า เข้าสู่พระนิพพาน และข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า และเทพเจ้าทั้งหลาย ทั่วสากลพิภพ และพญายมราช ขอเทพเจ้าทั้งหลาย และพญายมราช จงโมทนา ส่วนกุศลนี้ ขอจงเป็นสักขีพยาน ในการบำเพ็ญกุศล ของข้าพเจ้า ในครั้งนี้ได้เถิด และขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่ท่านทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้ว ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี
เป็นญาติก็ดี มิใช่ญาติก็ดี ขอท่านทั้งหลาย จงโมทนา ส่วนกุศลนี้ พึงได้รับประโยชน์ ความสุข เช่นเดียวกับข้าพเจ้า จะพึงได้รับณกาลบัดนี้เถิด ผลบุญใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญแล้วณโอกาสนี้ ขอผลบุญนี้ จงเป็นปัจจัย ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เข้าถึง ซึ่งพระนิพพาน ในชาติปัจจุบันนี้เถิด อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ